เสียงดังเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ยินมาขอโทษที
อ่ะ
สนะครับหลังจากที่ราชทัณฑ์ออกมาแถลงเห็นว่าเรามีประเด็นติดใจหลายประเด็นเลยยังไงบ้างครับ
จริงๆสนามว่าก่อนแถลงการเนาะมันเขาควรต้องเตรียมตัวแล้วก็
อืม
มีหลักฐานที่แน่ชัดมากกว่านี้
อืม
การที่เขาแถลงเนี่ยสองคนแล้วพูดไม่เหมือนกันในโต๊ะแถลงเดียวกันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ยิ่งน่าสนใจน่าสงสัย แล้วมันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ย แทนที่จะได้รับความกระจ่างชัดจากการแถลงข่าวกลับกลายเป็นคนยิ่งตั้งคำถาม การที่ราชทัณฑ์เนี่ยไม่ยอมระบุในรายละเอียดใดๆเลยโดยไม่ได้ให้เหตุผลที่ดีพอเนี่ยผมว่าประชาชนจะยิ่งสงสัย การที่คนหนึ่งบอกว่าปั๊มตรงนั้นเลย อีกคนหนึ่งบอกว่า พาตัวลงไปปั๊มเนี่ยซึ่งพาลงไปยังไง มีการประคองลงไปไหมทำถูกหลักหรือเปล่า มันก็ยังเป็นเรื่องที่เราสงสัยกันอยู่
ซึ่งตามหลักการช่วยชีวิตคนเนี่ยค่ะเราได้ มองไหมว่าเฮ้ยควรจะปั๊มตรงนั้นให้ฟื้นก่อนไหมแต่ว่ามันมีการแถลงว่าหิ้วปีกลงมาข้างล่าง
คือ ผมก็ไม่ได้เรียนทางด้านแพทย์มาเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมทราบจากความรู้จริงๆอ่ะมันถ้าจับสัญญาณชีพไม่ขึ้นเนี่ยมันก็ควรต้องทำการ CPR โดยทันที ด้วยอุปกรณ์ที่ เพียบพร้อมอย่างที่เขาบอกเขาไม่ได้มีการใช้ เครื่อง
กระตุ้นหัวใจ
กระตุ้นหัวใจ ซึ่งจริงๆเป็นเครื่องมือพื้นฐานอย่าว่าแต่ตามโรงพยาบาลเลยบางทีตามมหาลัยหรือตามอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีกล่องตู้เครื่องนี้อยู่ ซึ่งราชทัณฑ์บอกว่าไม่ได้ใช้ ซึ่งจริงๆผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องศัพท์ทางการแพทย์มากพอก็อาจจะต้องรอแล้วก็รอให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาให้ความเห็นด้วย
ค่ะเห็นว่าทางทนายเนี่ยมีการเรียกร้องให้ทางกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยเอาวงจรปิดออกมาชี้แจงทางเราอยากตรงนั้นด้วยไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมว่ากล้องวงจรปิดจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง
อย่างเดียวค่ะ
ว่าขั้นตอนในการกระทำเนี่ยทำถูกไหมใครเป็นคนกระทำใครเป็นคนปั๊มหัวใจ ปั๊มตลอดเวลาหรือเปล่า ปั๊มตั้งแต่เมื่อไหร่ สัญญาณชีพเป็นยังไงบ้าง ปั๊มตั้งแต่ตอน เกิดเหตุจนไปถึงโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า ผมว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดที่เป็นข้อมูลเป็นเอกสารออกมา แล้วเราจะสามารถตรวจสอบยืนยันกันได้
เรื่องทาง
อีกประเด็นคือเรื่องกินอาหารเนาะทางราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าหลังจากที่รับตัวกลับไปเนี่ย บุ้งเนี่ยมีการกินอาหารเช่นข้าวต้มไข่เจียวทุกวันแล้วก็อยู่อย่างสุขสบายส่วนตัวเรามองประเด็นนี้ไงบ้าง
ถ้าสุขสบายเพื่อนผมคงไม่ตายครับคือผมก็ต้องยืนยันว่า ไม่ว่าจะกินหรือไม่กินนะสุดท้ายแล้วเพื่อนผมตายใน อ้อมอกของราชทัณฑ์ในการดูแลของราชทัณฑ์ แล้วในการชันสูตรล่าสุดเนี่ยทนายความก็แจ้งว่าก็ในการผ่ามาก็ไม่เจออาหารใดๆ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันก็คงมี report ของแพทย์มายืนยันในตัวคำนี้ ก็คงต้องถามราชทัณฑ์ว่าสุขสบายยังไง ถ้าสุขสบายวันนี้ผมคงไม่ต้องมาอยู่ที่วัดวันนี้ครับ
อืม
ได้คุยกับคุณทนายยังครับ
เรามองว่าที่เขา
เกี่ยวกับเรื่องอาการของคุณบุ้งอะครับว่า ผลการชันสูตรหรือผลการตรวจเบื้องต้นเป็นยังไงอะครับ
เรื่องผลการชันสูตรอาจจะต้องรอทนายความ แล้วก็เพราะว่าพอดีผมก็อยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่ช่วงสายๆครับยังไม่ได้คุยอะไรกันใคร
มีการคุยกับคุณทนายบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คุยกันครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าคุณบุ้งเนี่ยอาจจะมีภาวะอิเล็กโทรไลต์จนกระทำให้เกิดอย่างนี้และไม่สามารถ
ยังมา
ทำ CPR หรือใช้อะดรีนาลีนหรือ ใช้เครื่อง AED ได้ฮะ
คือตอนนี้อาจจะต้องรอเป็นทนายความหรือว่าเป็นคนอื่นมาตอบเพราะที่ผมไม่ได้ทราบถึง เรื่องข้อมูลเหล่านี้เลย
ทีนี้เรามองว่าการย้ายตะวันออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือกลัวยังไงไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะขอมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ให้มาให้มาแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็มองว่าราชทัณฑ์เนี่ยเคยแถลงไว้เสมอว่าโรงพยาบาลเขาเพียบพร้อมในการดูแล วันนี้ก็คงแสดงให้เห็นถึงความไม่เพียบพร้อมนั้น รวมถึงว่านอกจากทานตะวันแล้วเนี่ยมีประชาชนอย่างมากมายที่ตอนเจ็บป่วย รวมถึงเสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักกิจกรรมทางการเมืองแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ถูกคุมขังคนหนึ่งเขาก็ควรได้รับสิทธิ์ในการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
อืม
โอเค
เหมือนหลักๆเราทำ
วันนี้มันก็สะท้อนให้ชัดเห็นชัดว่าเขามีความไม่พร้อมในการรักษาเลย
ใช่ครับ
เหมือนหลักๆเรายังข้องใจเรื่องของการช่วยชีวิต ตัวบุ้งณวินาทีนั้นอยู่ถูกต้องไหมในกลุ่มเพื่อน
ครับ ก็ยังคงสงสัยและข้องใจแล้วก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆออกจนกว่ามันจะมีผลสรุปจากการชันสูตรที่ชัดเจน ว่าสาเหตุมันเกิดออกมาจากอะไร แต่ว่าก็คงต้องบอกได้ชัดเจนว่าผลของการที่บุ้งตายครั้งนี้มันมาจากการ คุมขังโดยไม่ชอบ จนทำให้เขาต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ แล้วเขาก็ได้เสียชีวิตลงแล้วครับประมาณนี้
เรามองว่ามันเป็นการ สองมาตรฐานไหมในการดูแลเพื่อนเราหรือผู้คุมขังอื่นภายในเรือนจำ
ผมว่าประชาชนก็คงได้เห็นกับตัวแล้วว่าการที่เขาดูแลอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างหนึ่งกับดูแลเพื่อนผมอีกอย่างหนึ่งมันก็คงเป็นสิ่งบอกชัดที่ดี
อืม
แล้ววันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพไหม มีใครมาหรือยังมีใครแจ้งมาหรือยังคะวันนี้
รดน้ำศพยังเท่าที่ทราบน่าจะไม่มีครับ
อืม
แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆก็น่าจะทยอยกันมาเรื่อยๆครับ
ทางฝั่งการเมืองนี้มีใครแจ้งมาหรือยังคะว่าจะมีใครมาร่วมฟังสวดศพคืนแรกไหม
ยังไม่ได้มีใครแจ้งมาครับ
วันนี้ถ้าเราอยากจะพูดอะไรไปถึงรัฐบาลในการที่เราในฐานะที่เราสูญเสียเพื่อนไปนี่อยากจะสะท้อนหรือพูดอะไรบ้าง
แนะนำว่ารัฐบาลเนี่ยมีอำนาจในการสั่งการหลายๆอย่างเช่น สั่งการให้กรมราชทัณฑ์เนี่ย เก็บหลักฐานนั้นไว้แล้วก็จริงๆแล้วทวีสอดส่องเนี่ยก็มีอำนาจสั่งการโดยตรงเลย ที่จะส่งมอบหลักฐานเหล่านั้นนะให้ทางญาติและทางทีมทนายความ ได้นำมาใช้เพื่อการตรวจสอบเพื่อหาข้อชี้ ว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น รวมถึงนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ เคยพูดเอาไว้ว่า จะ ควรเห็นว่าควรปล่อยนักโทษทางการเมืองแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็มีคนอีก30กว่าคนที่ยังอยู่ข้างในครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีใครเก็บหลักฐานด้านในเราหวั่นว่ามันจะถูก เปลี่ยนหรือถูกทำลายไหม
ก็เป็นห่วงครับในเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอกสารพวกนี้ส่วนใหญ่มันเป็นกระดาษ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการปรับปรุงแก้ไขหรือทำลายหรือเปล่าเพราะหลายครั้งเนี่ยในการเกิดเหตุหลายๆครั้งกับประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดเสียบ้างหายบ้างถูกทำลายบ้าง
อืม
ได้
สายน้ำตอนนี้คืออยากจะให้เขาปล่อยตะวัน
ค่ะ
คือสายน้ำว่า ศาลเนี่ยสามารถ ไม่ฝากขังเขาต่อตอนนี้เขาฝากขังไปเรียบร้อยแล้วเนาะศาลก็สามารถให้ประกันเขาได้รวมถึงว่ามันมีวิธีอีกมากมายหลายอย่างที่ศาลสามารถทำได้รวมถึง ตัวราชทัณฑ์เองก็สามารถทำได้
เพื่อที่จะ save ชีวิตตะวันเอง
ผมว่าต้องเพื่อที่จะ save ชีวิตทุกคนแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆในเรือนจำทุกคนเนี่ยก็ควรจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมา
สายน้ำอนาคตทะลุวังหลังไม่มีบุ้ง
คือส่วนตัวสายน้ำเนี่ยไม่ใช่ทะลุวังแต่ว่า อันนี้อาจจะต้องรอสอบถามทะลุวังเขานะครับ ก็ในฐานะที่เป็นเพื่อนเฉยๆเนี่ยก็คงตอบได้ว่า ในอย่างตัวสายน้ำก็คงยืนยันที่จะสู้ต่อไป เพื่อสิ่งที่บุ้งได้เสียไป
วันนี้มีหลายคนไปยื่นหนังสือเรียกร้องทั้งทำเนียบแล้วก็สภาด้วย
ใช่ครับ ก็สายน้ำก็ได้เห็นเหมือนกันแต่ว่าพอดีได้มาอยู่ที่วัดก็เลยยังไม่ได้ไปตรงนั้น
มันมีการพูดคุยกับกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะทั้งตัวของมายหรือว่าตัวของรุ้งเองที่วันนี้มีการไปยื่นที่ทำเนียบรัฐสภา
พอดีช่วงนี้วุ่นกับการ วุ่นอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเท่าไหร่เลยครับ คิดว่าอาจจะต้องหลังจากงาน
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สายน้ำแล้วคิดยังไงกับที่เหลืออยู่ที่อาญากรุงเทพใต้น้ำวารุณี บุ๊กธนายุทธ
แสดงว่าศาลควรให้สิทธิในการประกันตัว
จิรวัฒน์ ทุกคน
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ เรารายงานสดคุณผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะคะจะมาสรุป การให้สัมภาษณ์ของทางคุณสายน้ำเมื่อสักครู่ให้คุณผู้ชมฟัง ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราอยู่กัน ที่วัดนะคะก็ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนศพในส่วนของคุณเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าคุณบุ้งทะลุวังที่เสียชีวิตนะคะจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มา โดยเคลื่อนมาตั้งแต่ในช่วงเช้าคุณผู้ชมประมาณ9 นาฬิกานะคะสำหรับพิธีทางศาสนาเนี่ยจะจัดขึ้นคุณผู้ชม มีกำหนดการในการสวดพระอภิธรรมแล้วก็ฌาปนกิจที่วัดสุทธาโพธิลาดกระบังนะคะซึ่งก็จะจัดในระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 พฤษภาคมค่ะ นี้เราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าศาลานะคะทางญาติก็ขอความร่วมมือ ไม่ให้เข้าไปที่บริเวณด้านในความเคลื่อนไหวจุดนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีในส่วนของเพื่อนแล้วก็ นักกิจกรรมหลายท่านมาร่วมงานด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้สัมภาษณ์ในส่วนของสายน้ำซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันก็ระบุนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตนเองก็กำลังวุ่นกับงานศพอยู่ก็เลยไม่ได้ พูดคุยกับทางท่านอื่นแต่ว่าอยากจะบอกนะคะคุณผู้ชมว่าก็ยังคงมีการติดใจกับเรื่องของ แถลงการของทางกรมราชทัณฑ์เองด้วยเพราะว่ามีข้อมูลออกมาที่ไม่ตรงกันส่วนเรื่องผลการชันสูตรนะคะก็เดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้ประมาณ 16 นาฬิกาทางทนายจะเป็นผู้แถลงค่ะซึ่งก็ ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการปั๊มหัวใจเนี่ยคุณผู้ชมว่าปั๊มเลยทันทีแล้วก็มีอุปกรณ์ที่พร้อมเพียงพอหรือไม่ในการดูแลผู้ป่วยเนื่องจากว่าในกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นักโทษทางการเมืองที่ป่วยอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ ต้อง รักษาอยู่ภายในกรมราชทัณฑ์ ซึ่ง ก็อยากที่จะเรียกร้องนะคะให้มีการเปิดเผยในส่วนของหลักฐานข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการรักษาหรือว่ากล้องวงจรปิดเพราะว่าจะเป็นตัวชี้ชัดแล้วก็ชัดเจนว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคุณผู้ชม ส่วนที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกมาบอกว่าทางคุณบุ้งเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่ถูกส่งกลับไปก็มีการรับประทานอาหารตามปกติยังมีการทานข้าวต้มแล้วก็ ข้าวไข่เจียวหรือว่าพูดกันว่าอยู่อย่างสุขสบายคุณสายน้ำระบุนะคะว่าถ้าอยู่อย่างสุขสบายจริงๆเพื่อนผมคงไม่ตายไม่ว่าจะกินหรือไม่กินแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตภายใต้การ ดูแลของทางกรมราชทัณฑ์นะคะแล้วก็หลังจากผลการชันสูตรที่คร่าวๆที่ได้มีการพูดคุยนะก็ไม่เจออาหารอยู่ภายในร่างกายถ้าสุขสบายตนเองก็คงไม่ต้องมาอยู่ที่วัดแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของทางคุณสายน้ำเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้ ก็เท่าที่ทราบยังไม่มีส่วนของพิธีการรดน้ำศพนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีใครมา
เราจะไม่ถือกล้องเข้าไป
ร่วมงานหรือไม่นะคะแต่ว่าในส่วนของพวงหรีดที่อยู่ด้านในศาลาเนี่ยมีในส่วนของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ มีพวงหรีดมานะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็มีมาแล้วเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชม ได้รับชมรับทราบข้อมูลเรื่อยๆนะคะก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่ Reporters เราก็ยังอยู่ที่ วัดนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจะถ่ายอะไรให้คุณผู้ชมเห็นมากไม่ได้เนื่องจากว่าขอความร่วมมือนะคะไม่ให้เข้าไปที่บริเวณด้านในศาลาให้อยู่ ที่บริเวณรอบนอกนะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวค่ะสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีนักกิจกรรมหลายท่าน ไป ทั้งที่ ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงที่อาคารรัฐสภาด้วย ซึ่งนำมาโดยแกนนำทะลุฟ้านะคะคุณรุ้งปนัสยาแล้วก็คุณมายคุณไผ่ดาวดินนะคุณผู้ชมก็ ไปยื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะเรียกร้องให้มีนโยบายคืนสิทธิการประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมืองค่ะภายหลังจากที่นางสาวเนติพร เสน่ห์สังคมหรือว่าคุณบุ้งทะลุวังเนี่ยเสียชีวิตระหว่างคุมขังซึ่งก็มีในส่วนของคุณสมคิดเชื้อคงนะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองมาเป็นผู้รับหนังสือนะคะ โดยวันนี้ที่ไปยื่นเนี่ยคุณผู้ชมมีการนำโปสเตอร์นโยบายการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิการประกันตัวของผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนะคะแล้วก็ให้ใช้รัฐสภาเป็นกลไกในการคืนความยุติธรรมให้เหยื่อในคดีทางการเมืองรวมถึงมีการเปิดภาพบันทึกเทปโทรทัศน์ค่ะของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่มีการพูดถึงนโยบายการปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมืองนะคุณผู้ชม นางสาวปนัสยาเนี่ยก็กล่าวว่าตนเองเนี่ยรู้สึกกังวลว่าโรงพยาบาล ในกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะไม่เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดขณะนำตัวนางสาวนิติพรเนี่ยไปรักษายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะระบุไว้ว่าจะเก็บภาพในกล้องวงจรปิดไว้เพียง3วันเท่านั้นพร้อมกับตั้งคำถามนะคุณผู้ชมถึงขั้นตอนการกู้ชีพของนางสาวนิติพรและก็ยังรู้สึกเสียใจที่ได้สูญเสียนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ภายใต้รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนที่จะมีการยื่นหนังสือเนี่ยมีการอ่านในส่วนของแถลงการนะคะ4ข้อหลักๆก็คือ 1 เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะตรวจสอบการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจนโดยเร็ว ข้อ 2 คือให้ผู้ต้องขัง ที่คดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ย ให้ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวนะคะข้อ 3 ชะลอการดำเนินการค่ะ คดีการจับกุมคุมขังบุคคลในคดีทางการเมืองจนกว่าจะผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมรวมถึงสั่งไม่ฟ้องไม่ยื่นคำร้องไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ฎีกาถอนคำร้อง ถอนอุทธรณ์แล้วก็ถอนฎีกานะคะในคดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 4 คุณผู้ชมเร่งรัดให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนทุกฝ่ายทุกข้อหาที่มีมูลเหตุมาจากคดีทางการเมืองนะคะซึ่งขณะนี้เองร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม อยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีบุคคลใดที่จะต้องมีการเสียชีวิตและทุกๆคนเนี่ยควรจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวและสิทธิ์ในการแสดงออกทางการเมืองค่ะ อีกทั้งในวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะทางกลุ่มก็จะกลับมาติดตามในส่วนของข้อเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไปยื่นหนังสือฉบับเดียวกันนี้ที่อาคารรัฐสภาไปเมื่อ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะก็ คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะทยอยเดินทางมา ร่วมงานนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะรายงานอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเรื่อยๆนี่คือบริเวณด้านหน้าศาลานะคะก็รายงานให้คุณผู้ชมทราบ สรุปทั้งใจความในการให้สัมภาษณ์ของทาง ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณบุ้งแล้วก็รวมไปถึงสรุปข่าวในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากมีการยื่นหนังสือไปหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ขออนุญาตพักสัญญาณการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม The Reporters ได้ในทุกๆช่องทางของคุณผู้ชมแล้วก็ support เรานะคะผ่านทางสเฟอร์ค่ะลิงก์จะแปะอยู่ที่โพสต์ใน Facebook แล้วก็ คอมเมนต์ใน YouTube ด้วยก็มีเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม สริตา เรืองจิต The Reporters รายงานค่ะ